วางก่อน สวัสดีค่ะทุกคน มาทานอาหารเที่ยงด้วยกันค่ะ ฟินแลนด์ ฟินแลนด์มื้อเที่ยงนะคะ ตำแตงค่ะ ตำซั่วแตง ไข่ต้ม แล้วก็ทอดหมู แล้วก็ผักสลัดกรอบๆ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน คิดถึงทุกคนนะคะ มาลุยเลย วันนี้มีจูนี่ทานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาค่ะ มาค่ะ ลุยลุย อยากกินเผ็ดเผ็ดซวงๆ นอน นอนทั้งวันทั้งคืนเมื่อวาน
เป็นยังไงบ้างยาย
สุดยอด จับ จับเนาะ
ไข่ต้ม
น้องเหียนเลิกกี่โมง
บ่าย 2
อืม
ถ้าไม่มีกิจกรรมบ่าย 2
กินผัก กินข้าววันละมื้อ ไปไทยอ้วน <laughs> กลับมาลดหุ่น
ไม่อ้วน พอดี
ไปไทยกินแต่ส้มตำ เมื่อวานทำแกงมัสมั่น
อืม
ตาชอบมาก พรุ่งนี้ไม่ออก
นอกบ้าน
อืม อร่อย กินเยอะๆ พี่กุ้งทำข้าวปุ้นสาวไม่แซ่บแซ่บ พี่กุ้งฝีมือ แล้วถามสูตรมาแล้วเดี๋ยวทำให้กิน
อืม
ต้องมีผักเยอะ
ใช่
ๆ อืม อร่อย
อร่อย
สวงเลย สวงบักเลย ผักกรอบมาก
สลัดแก้ว
สลัดแก้ว ผักฝรั่ง
อืมอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ กินบ่หันใจเลยค่ะ
อืม
ช่วง เมาเครื่องบิน
จนได้สูตรมาใหม่ยาย
ใช่ไหม
จนทำจนเมื่อกี้จนตำจนทำใหม่ไงจนไม่เหมือนเคยตำ
แต่ถึงว่า อืม แซ่บ
ลองทำตาม
อร่อย ยายเผ็ด เผ็ดไม่เปรี้ยวยายเผ็ดจะออกเค็มนิดนึง อืม
มันได้ครบเครื่อง อร่อย
แคบหมูหมดแล้วบอก ที่สั่งมา
หมดแล้วค่ะ ใช่
เสียไหมหลายวัน มันตีกลับไปอีก
เป็นอะ น่าจะเป็นอาชีพ
แต่ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไร เขาก็ส่งกลับมาเหมือนเดิม ก็ได้กินเลย
อร่อยเนาะ
อร่อย
เป็นตาสั่งได้อยู่
เจ้านี้นี่ไม่ผิดหวัง อร่อยหรือหิว
แซ่บ อร่อยหรือหิวแซ่บ
หิวด้วย เช้าเที่ยงเย็นรวมกัน
กินข้าววันละมื้อ อืม
มือปริศนา
วันนี้มากินข้าวบ้านจูนี่ เผ็ดตอนสุดท้าย
เรากินผัก มันก็เลยเผ็ด
แม่พอแล้วเด้ คืนนี้กินต่อเลย และอิ่มแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาชมคลิปนี้แล้ว ธรรมชาติค่ะ เม้าท์มอย กินข้าวกับจูนี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวฝากดูคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย